ท่องกาแล็กซี่กับพี่ไทยคม
เย่เย่ดวงจันทร์จ๋าและบิดมูนกลับมาเยี่ยมแล้ว คิดถึงคิดถึง เอ๊ะพี่ไทยคมครับ มีใครบินไปไกลกว่าเราไหมครับ
ถ้าเป็นยานที่มีนักบินก็มาไกลสุดแค่ดวงจันทร์นี่แหละ แต่ถ้าไม่มีนักบินที่ไปไกลสุดๆ ตอนนี้คือ ยานคู่แฝด Voyager 1 และ Voyager 2 ออกเดินทางตั้งแต่ปี 2520 3 ปีต่อมาก็ไปถึงดาวเสาร์แต่ใช้เวลาตั้ง 12 ปีกว่าจะถึงดาวเนปจูน
สุดยอด ผ่านไปตั้งหลายปี ตอนนี้บินไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย
Voyager 2 ไปถึงขอบสุริยะจักรวาลแล้ว แต่ Voyager 1 น่ะพ้นขอบสุริยะจักรวาลไปเลยละ แล้วก็ยังมียานลำอื่นๆ ตามมาอีก อย่าง New Horizons ที่ไปถึงดาวพลูโตเมื่อปี 2558
ว้าว ช่างเป็นตำนานการเดินทางที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ เลย